พาไปวัดเจ้าแม่กวนอิมที่พลังงานดีที่สุดหลายคนบอกว่าจองยากที่สุดแต่เราเนี่ยไปลำบากที่สุดนี่จะเป็นการรีวิวการเดินทางที่ไม่แนะนำให้ใครทำตามและจะบอกวิธีที่ถูกต้องด้วยอ่ะใครจะไปวัดเจ้าแม่กวนอิม
เจ้าแม่กวนอิม
Tsz Shan ที่ฮ่องกงนะคะกด save คลิปนี้ไว้จะมาบอกอย่างละเอียดเลยเดินทางด้วยรถไฟฟ้านะคะใครมาจากสถานีไหนก็ตามเนี่ยให้ไปที่สถานีไทป๋อมาร์เก็ตเลยจากนั้นเนี่ยต้องมาต่อรถมินิบัสแบบนี้มาถึงตรงนี้เนี่ยเราต้องตั้งสตินะคะ
จำไว้ว่าเราต้องขึ้นรถ สองศูนย์ ที และต้องอดทนรอต่อให้จะไม่มีใครรอกับเราก็ตาม
เพราะนี่แหละคือจุดพลาดของเรา
คือจังหวะนั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ปกติเราเช็คเวลารถบัสจาก Google Map เนี่ยมันจะแม่นมากทีนี้เหมือนถึงเวลาแล้วรถมันก็ยังไม่มาสักที
แต่
และมันมีคันหนึ่งที่มาเว้ยแต่มันไม่ใช่ สองศูนย์ คันนี้แหละคันนี้เลย
ที
คือพอเราไม่ชัวร์เราก็ไม่กล้าขึ้นไง ไม่รู้ทำยังไงดีทีนี้ก็เลย search หาข้อมูลหารีวิวต่างๆ ไปเจอโพสต์หนึ่งบอกว่า
ต่าง
สองศูนย์ ที เนี่ยวิ่งแค่รอบเช้า แล้วตอนนี้มันเที่ยงแล้วไง แล้วเราจองวัดไว้รอบบ่ายโมงครึ่ง คือจะรอ สองศูนย์ ที ก็ไม่รู้ชะตากรรม ก็ search อีกก็ไปเจอว่า สองศูนย์ ซี เนี่ยจะไปถึงปากทางเข้าวัด ซึ่งเราต้องเดินต่อไปอีกนิดนึง
แล้วจังหวะนั้น สองศูนย์สี่ มาพอดีอะ
เราก็คิดว่ามันเป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วก็เลยตัดสินใจโดดขึ้นไปเลย ค่าเดินทาง แปดจุดแปด เหรียญดอลลาร์ฮ่องกงนะคะ นั่งตื่นเต้นมาเรื่อยๆ สักพักก็ถึงแล้ว รถเขาจะจอดหน้าปากซอยแบบนี้ คือเราต้องเดินย้อนกลับมาอีกนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะได้เดินเข้าซอยไป ดูจากแมปแล้วเนี่ยเราต้องเดินจากตรงนี้เข้าไปกว่าจะถึงวัดเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลเมตร แล้วนี่มันหน้าร้อน ร้อนแบบร้อนมอดร้อนไหม แล้วเราต้องมาเดินทางไกลอ่ะมันไม่ไหว ระหว่างที่เราก็เริ่มทำใจชมบ้านชมเมืองละตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งของฮ่องกงค่ะ
คือ
ที่มันไม่เป็นตึก ไม่ได้มีแต่ตึกอ่ะยังมีภูเขายังมีบ้านเรือน ก็รู้สึกแปลกตาดี
แต่จู่ๆ สองศูนย์ ที ก็ผ่านหน้าเราไป แล้วไม่ได้ผ่านแค่คันเดียวนะ ผ่านไปแบบ สองสาม คันเลยอะคือถ้าเราตัดสินใจรอ สองศูนย์ ที เนี่ยคือยังไงก็มาทันว่างั้นเหอะ ถึงก่อนเวลาด้วยแล้วไม่ต้องเหนื่อยด้วย แล้วนี่มันไม่ใช่ทางธรรมดานะคะ มันเป็นทางขึ้นเขา คือแบบท้อมากๆอะคือจากที่เราใช้ชีวิตในเมืองฮ่องกงเราก็เดินเยอะอยู่แล้วใช่ไหม มันปวดขาอยู่แล้วเป็นทุนเดิม แล้วเราต้องมาเดินอีก อากาศอีก ทางชันอีก เหงื่อไหลแบบเป็นสายน้ำอะหยดติ้งติ้งติ้งอยู่ตรงหลังลามไปจนถึงขา เสื้อผ้าที่ใส่มาคือบอกเลยคำเดียวว่าเปียก เปียกแบบชุ่ม เปียกแบบฉ่ำเลย แต่ยังไงก็ตามเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ
พร้อมกับรถ สองศูนย์ ที ที่มาส่งคนถึงหน้าวัด
ส่วนเรายืนหอบดูรถอย่างปวดใจ
แล้วก็ถึงเวลาเข้าวัดค่ะ
จริงๆในวัดเนี่ยสงบเลยนะคะ ถ้าไม่มีเสียง เสียงเฮลิคอปเตอร์คือดังลั่นทั่วภูเขา
แต่ใดๆแล้ววัดนี้ก็คือสวยจริงสมคำล่ำลือแห่งการจองยาก
เจ้าแม่กวนอิม แต่สภาพ
เหมือนเขาจะจำกัดวันละห้าร้อยคน
และต้องจองล่วงหน้ามาเป็นเดือนเลยนะคะ และเขาบอกว่าวัดนี้เนี่ยพลังงานดีมาก ฮวงจุ้ยดีและที่สำคัญคือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม คือเขารักโลกค่ะ เขาไม่ใช้ธูป การจะขอพรเนี่ยก็ต้องไปตักน้ำใส่ถ้วยไม้ ซึ่งเราว่ามันเป็นการฝึกจิตอย่างหนึ่งนะที่เราจะประคองน้ำในถ้วยเนี้ยไม่ให้หก จนไปถึงด้านหน้าของเจ้าแม่กวนอิม
กลาง
แล้วก็เท ลงอ่างใหญ่ ก็นี่แหละค่ะภารกิจของวันนี้ขากลับเนี่ยไม่พลาดค่ะที่จะนั่ง ยี่สิบที คือทางวัดเขาก็จัดสรรที่ไว้สำหรับรอรถแบบอย่างดี มีการเรียงคิวต่อคิวกันค่ารถขากลับราคา แปดจุดสาม ดอลลาร์ฮ่องกง ก็นั่งกลับไปที่สถานีไทป๋อมาร์เก็ตเหมือนเดิมค่ะ นี่แหละค่ะ ใครจะมาวัดชีซ่านนะคะ โดยรถไฟฟ้าเนี่ยขอให้ท่องไว้เลยว่าขึ้นมินิบัส ยี่สิบที เท่านั้นค่ะ ยี่สิบ อื่นอย่าไปขึ้น มันเหนื่อย จบ